โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม PacharaT กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 1.0.8 ไม่ได้รีวิวมากี่วันแล้วเนี่ย โอเคแปลว่าช่างมันเถอะ เราก็อยู่กับเซิร์ฟ murder เซิร์ฟใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว IP กับ port จะไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ทว่าพอ ชิกปูชิกปู เป็นอะไร ทุม ทุมทุมทุม ทุม ทุม อีก17วิครับ17วิเกมจะเริ่ม7วิครับ7วิเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟ FCA นะครับ murder ถ้าใส่ port นี้ลงไปก็จะเป็น murder นะแต่ถ้าไม่ถ้าเป็น port ธรรมดา มันก็จะเป็นเซิร์ฟหลักนั่นเองครับผม บอกแล้วครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม เซิร์ฟไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่น่าจะไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ เนื่องจากว่าดูจากอาการความ lag แล้ว เซิร์ฟไทยนี่ลื่นปืนลื่นปืนเลยนะครับผม นะ ก็มีอะไรช่วยๆกันนะ ก็ ถ้าผมหายไปหลายวันก็ต้องสงสัยนะ คือช่องผมบินนั่นเอง มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า จะนอกเรื่องไปละ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยว ช่องก็บินจริงอะ <laughs> บินจริงแบบบินของแท้แหละลอยละลิ้วไปยังอวกาศ นะ โอเค เริ่ม อึ๊บ innocent จุดฟาร์มเพชรตรงนี้ โอเค ได้เพชรมาหนึ่งก้อน บอกก่อนนะครับผม ถ้าได้เพชรมาหนึ่งก้อนอย่างเงี้ย สล็อตที่4ครับ เวลาเราเก็บธนู detective มาจะอยู่อ้าว Murder left the game Innocent win what the fuck อ้าว GG สิครับ รออะไร GG GG เย่ อันนี้ครับ ออกฟึบ มันยากคือออกนะครับผม โอเค ไปต่ออีกเกมหนึ่งเลยครับผม ฟึบ โอเค เข้ามาแล้ว ชุบ อ้าว what the fuck มึงเข้าแล้วมึงก็ออก เข้าแล้วก็ออก เข้าเข้าออกออก อย่าคิดเรื่องนะครับผม ไม่งั้นมันจะกลายเป็น อะไรอะกลายเป็น X 3ตัวเลยครับผม อย่าคิดลึกนะครับผม ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับผม มันเข้าเข้าออกออกกันนะไม่รู้ไปอะไร เข้าเข้าออกออกกันอยู่นั่นแหละ นะ โอเค20วิเกมถึงจะเริ่มนี่ผ่านมา3 นาทีแล้ว ก็ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ก็ไม่ได้อัดคลิป หลายวันเลยนะครับผมคิดถึงกันบ้างไหม ก็ อย่างหนึ่งครับผม ไอคลิป murder คลิปแรกของผมนะครับ กระทืบยอดวิวครับผมอีกแค่1วิวเท่านั้นก็จะถึงเป้าหมายคือ400นะครับผม400วิวผมจะสอนตีไกล7บล็อกนั่นเองแบบง่ายๆนะสอนแบบโคตรละเอียดแบบว่า หน้าอยู่ประมาณไหนแล้วต้องกดตีตรงไหนต้องตียังไงให้มันโดนแบบจังๆเนี่ยนะ มันจะสอนมาแบบ โคตรละเอียดนะ สอนละเอียด กว่า E6 Style นะครับผมหน้าตรงก็ทำได้นะหน้าตรงอะ7บล็อกอะ ไม่ต้องแหงนหน้าก็ได้ โอเคอินโน เดี๋ยวดูก่อน ฝั่งนี้ไม่ใช่ ฝั่งนี้ใช่ไอ้ไม้มึงหลบไป จะฟาร์มเพชรอีเด็ก อีเด็กดอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไอ้ไม้มึงแย่งเพชรกู ใครเป็น murder จะให้รู้ว่าใครเป็น murder murder จะได้ดักแล้ว ระวังเขาไว้ครับผม เราไม่ในเกมนี้เราไม่ควรไว้ใจใครยกเว้น detective ครับผม ถ้าเอาไป murder ก็จะไม่ไว้ใจ detective เหมือนผมจะรู้แล้วนะว่าฆาตกรคือใคร เอ้ยไม่ไอ้หน้าตาแปลกประหลาดเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะใช่นะ นี่เป็น murder เซิร์ฟใหม่ครับผม murder ปาดาบได้ครับผม ก็ detective ว่าจะมีธนูเนาะไม่ใช่เบ็ดตกปลาเหมือน ไอเซิร์ฟเก่าแล้วนะครับผมเฮ้ย ไอเสื้อดำนั่น ผมว่าใช่วะ หรือเปล่าวะนั่นไง ต่อหน้าต่อตา เอออย่ามาฆ่ากูเฮ้ยทำไมวิ่งไม่ได้ วิ่งวิ่งวิ่ง ขึ้นมาได้ปุ๊บ อย่าตามขึ้นมานะ อย่าตามขึ้นมานะ murder ปาดาบได้ครับผม ปาดาบอาจจะเป็นจะเอามาเป็นธนู มีเซิร์ฟ murder อีกเซิร์ฟหนึ่งนะ เฮ้ยไอ้นั่น murder อีกเซิร์ฟหนึ่งที่มันจะแบบเหมือนคอมแบบ เป๊ะๆเลยครับ จะรอดูนะครับผมทำ murder ขึ้นมาปุ๊บ ผมจะกระโดด ลงไป เพื่อที่จะเป็น juke master เหมือนพี่ม่อนนะครับผม นั่นไงไอ้นั่นเป็นแม่ ถามว่าปาดาบยังไงกดค้างครับผม กดค้างครับ ก็จะมี delay นะครับผมไม่เหมือน ดิกทีฟในเซิร์ฟเก่านะครับที่ผมเคยเล่นอ่ะ แม่งแบบยิงได้แบบรัวๆไม่มี delay อ่ะ นะ ก็ เปลี่ยนเซิร์ฟกันบ้างนะครับผม โอเค ลงไป ท้าทายฆาตกรอู้ อู้ อู้วิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้า เอาไม่โดนฆ่าวะ What the fuck What the fuck is this จะไว้ชีวิตกูไว้เพื่ออะไร แล้ว ถ้ากูมีธนูกูฆ่ามึงเลย กูไม่เก็บมึงไว้แน่บอกเลย ลองไปดูก่อนมันตามมาไหม เมื่อกี้ค้างโอเค จุกมาสเตอร์ครับผมจุกมา อยู่ข้างหน้าตรงนั้น โอ้โหผมรู้เพิ่งแทบทายมันเพิ่งอยู่ข้างหลัง เฮ้ยสวัสดี ยิงกูดิ เด เด็กทีมมึงยิงกู ยิงคนผิดแล้วมึง ไหมธนูเด็กทีมอยู่ตรงไหนวะ ข้างล่างปะวะ ตอบอยู่ตรงไหนวะไอ้เมื่อกี้ที่ ดีอ๋อมีคนเก็บธนูไปแล้วไอ้เสื้อดำนี่ โอเคไปต่อ กันอีกเกมหนึ่งเลยแต่ถ้าเราถูกฆ่า ก็พิมพ์คำว่า murder quit นะครับผม แล้วก็จะพึบออกมาตรงสปาไปต่ออีกเกมหนึ่งนะครับผมไป โอเคนะผมกลับมาด่านที่กลับมาด่านทอฟอร์อีกแล้วครับ นะตอนนี้มีคนอยู่11คนเพื่อน12คนแล้วนะครับผมอีก10วิจะเริ่มนะครับผม นะ ก็ บอกก่อนนะครับผม จำไอ้มิกได้ไหมมิกอะ เจเวลไอ้แคทเกมมิ่งอะเจเวลเจแคทเกมมิ่งอะ นั่นแหละครับผมไม่ แปลกๆนะเราเกิดใกล้กันเนี่ย ฮะ เราเกิดใกล้กันเนี่ยมันมีพิรุธเลยเนี่ย เฮ้ยโคตวยโคตวย โคตวย โคตวยอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายแล้วโคตวย โคตวย ก็ถ้าผมมียอดซับ เกินของ เจเจแคทเกมมิ่งนะครับ ของช่องมิกอะ ผมจะสอน ปรับ ในการปรับเกี่ยวกับการ PVP นะครับให้มันถนัดมือเรานะครับผมปรับยังไงให้มันถนัดมือ นะครับผมแล้วก็ ปรับไม่ใช่ว่าปรับอย่างเดียวผมต้องฝึก ด้วยให้มันชินนะครับผมโอเค นะ9นาทีละ9นาทีละ ไปได้ไม่กี่เกมเอง ก็เซิร์ฟนี้ก็มีนะเวลาเลยนะผม โอเคว่าแต่ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นแต่อินอ้าว Detective had been killed kill the murder game what the fuck อ๋อ คืออะไรวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคือเราชนะใช่ไหม มันเขียนว่า innocent win โอเคชนะไปออกเกม ไปเข้าเกมใหม่ ไม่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  ไม่ไม่ โอเคเข้ามาทันโอ้ยัง21วิอยู่เลยนี่หว่า โอ้โหแรกกูก็รีบเข้ามาด่านนี้ครับผมเนียนได้ครับผมแค่ทุบลงไปแค่ทุบโคสโตนลงไปปุ๊บนี่เนียนละ ตัวโอนมาอีกตรงนี้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ ยกเว้น murder มันอยู่ข้างบนนู้น แล้วก็ปึ๊บเข้ามาอยู่ในบล็อกเลย คือแบบว่าโคตรเนียนนะครับผม ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆครับ11นาทีนะครับผม11นาทีที่ผมอัดนะอีก5วิจะเริ่มเกมครับผม อันนี้เป็นดาบรีสอร์ทครับผม ก็เซตนี้ IP มันเดิมครับอยู่ใต้ล่าง บอกตอนเกมนั้นว่าก็ใครอยากเล่นกับผมเล่นได้ครับผมเป็น innocent นะครับผม ลินพันนะก็ แฮ่ว่าได้คุณไทย เรารู้ว่าในไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี คนไทยนายเป็นหรือเปล่าคนไทย เรารู้ว่านายคนไทยนะ เนื่องจากว่าตรงแขนนายมีประเทศไทยนะ เอาประเทศไทย มาคล้องกับ แขนของนายนั่นเหรอ จูงมือไปกับประเทศไทยซะ เจ้าจะจูงมือไปกับประเทศไทยกูโลด เราจะมาแนบเนียนกันนะครับผมไต่ขึ้นไปบนน้ำเนี่ย อะไรวะ อ๋อ murder get sword murder ได้ดาบแล้ว ฆาตกรมันได้ดาบแล้ว ใครกันนะที่เป็นฆาตกร ข้าจะไปตามนักสืบมาฆ่าแก ปึ๊บ <laughs> เฮ้ยเราไม่ชินนักปากกัวเฮ้ยมันเทพปากกัวหรือวะ เราคือเทพปากกัวไม่ใช่เหรอ พวกเราคือเทพปากกัว เราคือเทพปากกัวปึ๊บ เนียนไหม เนียนไหม ก็เนียนอยู่นะ ใครเป็น murder อู้ มีคนตายแล้วนี่หว่า แล้ว murder เริ่มฆ่าคนละ ใครเป็น murder อะ ไม่เป็นอะ ว่าไอ้นั่นแน่เลย อะไรวะ เมื่อกี้ใครยิงธนูเฮ้ย นายเป็น detective หรือเป็น murder ทำไมไว้ใจนาย ต้องไม่ไว้ใจ นายเนอะ จะจ้องมันไว้ครับ ที่ครับมี Detective had been killed. Abo had been dropping. A player pick up bo คือมันยิงคนผิดหรือว่าไงครับ VVF เป็นใช่ไหม คือ VVF ชัดเจนเลย ผมนี่ชัดเจนเลย ผมนี่แบบว่า ชัดเจนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอา โดนไหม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 ปึ๊บ ไม่โดนเว้ยเฮ้ยไม่โดน อย่าครับอ้าว Murder left the game Innocent win อ้าว ง่ายง่ายว่ะ easy ตอน Murder มันชอบออกว่ะ ไม่รู้ทำไม ทำไม พวกเราต้องออกด้วย ไปต่ออีกเกมกันเลยครับผม คือผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมตอนผมอัดเนี่ย ไอ้ด่านที่ผมเล่นเล่น อยู่นะที่ผมจะเล่นนะแต่ด่านที่ผมไม่เล่นคือผมไม่เล่นเลย นะเวลาตอนผมอัดเนี่ย เวลาผมออกจาก ห้องหนึ่งใช่ไหมออกมาปุ๊บเอาอีกห้องหนึ่งก็เปิดแม่งเปิดตลอดอะ ไอตอนผมไม่อัดอะโอ้โห ถ้าจะไม่เปิดให้กูเข้า นะ เอา ไว้ทีหลังแล้วกัน ก็ ตอนนี้ตอนสุดท้ายนะผมดูซิได้เป็นอะไร ข้าจะได้เป็น innocent อย่างเดียวเลย โอ้ชาตินี้ ได้เป็นแต่ inno อันเน เฮีย เอาไว้ทำไม fuck you จริงไม่ต้อง อันเน เฮีย no I love you เอ้ยแต่อันนี้ผมแต่งหมดแล้ว อันนาเฮีย no way I fuck you นะครับผมโอ้16 นาทีแล้วนี่หว่า16 นาทีแล้ว16 นาที16 นาที16 นาที อัดมา16 นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห กูนึกว่าไม่กี่นาทีเอง ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ มันยอดมากเฮ้ยกูเห็นเลย เฮ้ยหรือกูจะดัก murder ดีไม่ทันแล้วล่ะ ถ้ากูย้อนกลับไปเมื่อกี้ก็คงตายอ่ะ ฟุ๊บ กูรู้เลย ไอ้แว่นตานั้นมันเป็นจ้า แว่นตากูมาไหม ไม่ตามเว้ยเฮ้ย ไม่ตามเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตามมันตาม มันตาม คือเราจะดัก murder ดักได้นะ โอ้โหมองไม่เห็นครับผม บอกว่ามันมองไม่เห็นจริงอ่ะ มันจริงดิ เฮ้ยตรงนี้เนียนว่ะ เนียน นุ่ม ไม่อืด เมื่อกี้ลุ้นแทบตายปรากฏว่าแม่งไม่เห็นกู เป็นอะไรของกูวะเนี่ย ข้าเป็นอะไรของข้า ค่ะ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  โอ้กระโดดเล่นแม่งเลย เมื่อกี้ผมอุตส่าห์กระโดดแล้วไม่ผมก็ลุ้นแต่เฮ้ยมันจะเห็นกูบอกว่าไม่ปะโกแม่งไม่เห็นปะท่อ เนียนจริงๆเว้ย Has been killed by detective โอเค นะครับผมสำหรับคลิปนี้ คงไม่มีแล้วครับผมมาได้สุขค่าครับมีช็อตตลกด้วย <laughs> คือไม่มองไม่เห็นกูอะ คือตอนนั้นผมก็วิ่งผ่านหน้ามันมันก็ไม่ฆ่าผมนะ โอเค เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ โอเค เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสกายวอลอาจจะเป็น วันนี้นะครับผมจะถ่ายวันนี้ วันนี้จะลง2คลิปเลย ตอนคืนนี่แหละสัตว์